สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาเอาสวนดอกกระเจียวที่ป้าส้มปลูกไว้ให้ดูนะคะ เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ พันธุ์เพชรน้ำผึ้งเนาะ มาตอนสายๆนะคะ ดูดอกเขาค่ะ เขาจะออกดอกทั้งปีจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมาเยอะเลย แตกหน่อขึ้นมาก็ออกดอกมาด้วยนะคะ น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลย ป้าส้มได้ไอเดียละ อันนี้สั่งหัวมาลองเพาะใส่ถุง อันนี้แค่ใส่ถุงนะคะเนี่ย ถ้าเราเอาไปลงดินเนี่ย เขาจะงามขนาดไหนใช่ไหมคะ เนี่ยปลูกขยายพันธุ์ ชำไว้ก่อนเนาะ แต่ป้าส้มไม่ได้เก็บมาลวกนะคะ วันนั้น เพื่อนมาหาเขาเอาไปกินดิบๆกับส้มตำเขาบอกหวาน เราก็เป็นคนที่รักต้นไม้อะเนาะ พอปลูกก็ไม่อยากเด็ดเขาอะค่ะ แต่ว่าเขาแตกหน่อนะคะเพื่อนๆดู ใช่ไหม แตกหน่อเยอะเลย แล้วก็แตกหน่อขึ้นมาพอหน่อสมบูรณ์ปุ๊บเขาก็จะออกดอกนะคะ สวยมากค่ะ กระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ผสมปลูกใส่ กระสอบนะคะ ใส่ถุงดินเนาะ สั่งมาคราวแล้วรู้สึกว่าจะสั่งมา2 โลประมาณนี้แหละจำไม่ได้เนาะ ปลูกได้6ถุงอะค่ะ นี่ อันนี้ดอกเขาก็ใหญ่ใหญ่แล้วเนาะ เนี่ยนี่3ถุงนี้นะคะ 3ถุงนี้ที่มีหัวเผือกอยู่ด้วยเนาะ ดูดอกเขานะคะ สวยค่ะ แต่ดอกอ่อนๆเนี่ย วันนั้นเพื่อนมาหาเขากินกับส้มตำเขาบอกมันหวานกรอบนะคะ เราเองก็ยังไม่กล้าชิมนะ แต่เพื่อนมาก็ห้ามเพื่อนไม่ได้ <laughs> มาถึงปุ๊บเห็นเราบอกลองชิมดูก็ดีเหมือนกันเขาชิมให้เราเนาะ สวยไหมคะ นี่ป้าส้มก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ซื้อดินถุงสำเร็จ มาปลูกนะคะ ส่วนนี่อีกมุมหนึ่งค่ะ ได้6ถุงนะคะ มาต่ออีกมุมนี้นะคะ อันนี้ที่เขาก้อนที่ป้าส้ม ทำคลิปตอนนั้นเขาออกมาดอกแรกนะคะ ต้นเนี้ยคือดอกแรก อันนี้ดอกที่2นะคะ ป้าส้มไม่ตัดค่ะ ปล่อยไว้อย่างนั้น แล้วทีนี้เขาก็แตกหน่อขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ ต้องเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลยค่ะ เนาะ เพราะว่าเขาออกดอกทั้งปี ถ้าเป็น กระเจียวตามป่าตามธรรมชาติเนี่ย เขาจะออกดอกแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้เป็นกระเจียว เขาเรียกว่าอะไรอะกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ เห็นไหม เนี่ยป้าส้มปลูกไว้6ถุง ลองชำไว้ก่อนนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะชอบแดดนะคะนี่มัน จะติดร่มนิดหนึ่งมันจะอยู่ในร่มนิดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็มี2ดอกนะแต่ว่า3ดอก แต่หน่อเขาก็เยอะค่ะหน่อเขาเยอะเนี่ย อันนี้แค่ปลูกใส่ถุงนี่มันยังออกดอก กี่ดอกนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดอกอะค่ะ3กระถางเนี่ยออกมา10ดอกนะคะ แต่ป้าส้มไม่ตัด <laughs> เอาไว้ดูเวลาคิดถึงบ้านนอกเนาะ แล้วก็ต้นที่ออกดอกปุ๊บเขาก็ เห็นไหมคะ เขาจะแตกหน่อออกมาอีกค่ะหน่อออกมาเพียบเลยนะคะ ได้ไอเดียละ จะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้วค่ะ เบื่อกรุงเทพละจะกลับไปเป็นชาวสวนนะคะ คือบ่เนาะ <laughs> ใจมันรักนะคะ นะ เห็นไหมสวยไหมคะ สวยเนาะ พริกออกลูกดกมาก ลูกสาวคนเล็กสั่งให้ปลูกไว้รอ เก็บเม็ดสุกตากแดดหลายรอบแล้วค่ะ สวยไหม สวยบ่ งามเนาะ ทีนี้ก็มาต่อ ที่สวนระเบียงของป้าส้มนะคะ กุหลาบปลูกไว้ หอมนะคะเนี่ย ชอบอะเป็นคนชอบดอกไม้เนาะ เห็นไหมคะ นี่บานนานละ ปลูกเขาไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ถ้าเราออกจากถุงนะป้าส้มก็ปาดก้นถุงนะคะ แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่รองข้างล่างผสมกับดินถุงแล้วก็ ปาดก้นของต้นกุหลาบแล้วก็ ค่อยๆปาดนะคะอย่าให้รากเขาแตกแล้วก็ตั้งแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปเขาไม่เหี่ยวเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ออกดอกมา2ชุดแล้วนะ เนี่ยตอนซื้อมามันเหี่ยวมากเลยเพราะว่าเขาใส่รถมามันเหี่ยวนะคะ เนี่ย ปลูกมาได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วค่ะออกดอกมา2ชุดแล้วค่ะในชุดที่2แล้วนะคะ ส่วนระเบียงผสม นี่ก็กุ้ยช่าย วันนั้นเพื่อนมาตัดไปทำตัดให้เพื่อนๆให้เพื่อนไป ตัดไป เลยกระถางหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุหลาบแดงค่ะ เห็นไหม สวยๆกุหลาบแดงนะคะ ส่วนระเบียงบ้านป้าส้มนะ ดีไซน์เองค่ะ ดูการดีไซน์ออกแบบนะคะ เมื่อก่อนนี้เรากระถางดอกไม้ตั้งบนขอบปูนอ่ะ มันจะทำให้เวลารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เปื้อนแล้วก็เป็นขึ้นรานะคะ ก็เลยดีไซน์ให้ซื้อเหล็กแล้วก็ให้ช่างเขาออก เชื่อมให้ อันนี้จะหอมค่ะสีม่วงนะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นชวนชมค่ะ ชอบดอกไม้นะ มีหลายสีชวนชม อันนี้จำได้ไหมที่ป้าส้มไปซื้อเรามัน <laughs> งูพันแล้วโยนแล้วเลยได้ซื้อเขาแล้ว เนี่ย ออกดอกดอกสวยสวยเห็นไหมคะ สวยค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะมณีเก็บรัก นะคะ สวย ระเบียงบ้าน ของป้าส้มเองนะคะสวนระเบียงสวยไหมคะ ตอนเช้าๆก็นั่งจิบกาแฟนะคะ ส่วนมุมนี้ก็ต้นมะนาว มีโลกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกระถินด้วย กระถินอยู่บนบ้าน ข้างล่างก็มีผสมปลูกไว้เวลาจะตำน้ำพริกเวลากินกับน้ำพริกกันเราก็แค่เด็ดแค่พอกินนะคะ ความสุขค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน เก็บตัว <laughs> เก็บตัวอยู่บ้าน เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็มานั่งคุยกับดอกไม้เนี่ยค่ะ สวนที่ระเบียงผสมนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะทำตามก็ลองทำดูนะคะ ปลูกผักปลูกดอกไม้ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ